สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่โฟนตุง Channel นะครับ ในค่ำคืนวันนี้นะครับฟุตบอลยูโร 2022 ของผู้หญิงนะครับก็มีลงเตะกัน 2 คู่ด้วยกันนะครับ ดังนั้นทั้ง 2 คู่ในวันนี้เราควรจะเชียร์ทีมไหนดีนะครับ ไปติดตามกันได้เลยครับ ทั้ง 2 คู่ในวันนี้นะครับก็เป็นเกมนัดสุดท้ายนะครับของกลุ่ม A เป็นเกมนัดที่3นะครับคู่แรกครับขอหยิบยกเกมระหว่างอังกฤษนะครับทีมเจ้าภาพนะครับวันนี้ก็จะพบกับทีมชาติไอร์แลนด์เหนือนะครับสำหรับทีมชาติอังกฤษนะครับผลงานใน 2 เกมที่ผ่านมาทำได้อย่างยอดเยี่ยมเลยครับพวกเขาชนะออสเตรียมา 1-0 เกมล่าสุดนะครับโคตรโหดครับถล่มใส่นอร์เวย์ไป 8-0 ยิงคู่แข่ง 2 เกม 9 ลูกนะครับและไม่เสียเลยแม้แต่ลูกเดียว ก็ถือว่าอังกฤษนะครับดีทั้งเกมรุกดีทั้งเกมรับนะครับมาทัวร์นาเมนต์นี้นะครับพวกเขาหมายมั่นปั้นมือเป็นอย่างยิ่งที่จะคว้าแชมป์รายการนี้ให้ได้สักครั้งหนึ่งนะครับบวกกับการเป็นเจ้าภาพด้วย ก็เชื่อว่าอังกฤษเน้นทุกนัดแน่นอนนะครับวันนี้นะครับทีมอย่างอังกฤษต้องเจอทีมอย่างไอร์แลนด์เหนือนะครับซึ่งประสบการณ์ในรายการนี้ถือว่ายังน้อยมากครับเพราะว่าทัวร์นาเมนต์นี้เป็นครั้งแรกของพวกเขานะครับที่ได้ผ่านเข้าสู่รอบสุดท้าย 2 เกมก่อนหน้านี้นะครับก็แพ้รวดมายิงไป 1 ประตูแล้วก็เสียไปถึง 6 ลูกด้วยกันนะครับดังนั้นเกมนี้นะครับถึงแม้ว่าอังกฤษจะผ่านเข้าสู่รอบต่อไปแน่นอนแล้วก็ตามนะครับแต่ก็เชื่อว่าตัวสำรองที่ลงมาเล่นนะครับก็เชื่อว่าอยากจะทำผลงานให้ประทับใจแฟนบอลเลยครับในเกมนี้ชื่อชั้นและประสบการณ์อะไรต่างๆอังกฤษก็ยังคงเหนือกว่าไอร์แลนด์เหนือเยอะนะครับดังนั้นคู่นี้เลือกเชียร์ทีมชาติอังกฤษไปได้เลยนะครับเชื่อพวกเขาจะชนะและจะชนะมากกว่า 3 ประตูขึ้นไปนะครับ ส่วนคู่ที่ 2 ในค่ำคืนวันนี้นะครับก็เป็นเกมสุดมันเลยนะครับทีมรองจ่าฝูงนะครับอย่างออสเตรียจะเจอทีมอันดับ 3 ของกลุ่มอย่างนอร์เวย์นะครับทั้ง 2 ทีมนะครับผลงานนี่เหมือนกันเลยนะครับก็ชนะมา 1 เกม เกมชนะก็เป็นการชนะทีมอันดับสุดท้ายของกลุ่มอย่างไอร์แลนด์เหนือ ส่วนการแพ้ก็เป็นการแพ้กับอังกฤษมาด้วยกันทั้งคู่นะครับทางฝั่งทีมชาติออสเตรียนะครับชุดนี้ก็ถือว่ามีพัฒนาการการเล่นที่ดีเลยครับพวกเขามีจุดเด่นที่เรื่องของเกมรับนะครับเล่นทัวร์นาเมนต์นี้ยิงไป 2 ลูกแล้วก็เสียไปเพียงแค่ลูกเดียวเท่านั้นนะครับส่วนทางทีมชาตินอร์เวย์นะครับผลงานเกมรุกก็ถือว่ายังดีอยู่นะครับแต่เกมรับพวกเขานี่กำลังเน่าเลยครับเกมล่าสุดโดนอังกฤษถล่มไป 8 ลูกสำหรับเกมนี้นะครับถ้าเกิดจบลงด้วยผลเสมอก็จะเป็นทางทีมชาติออสเตรียแหละครับที่จะผ่านเข้าสู่รอบต่อไปนะครับนั่นหมายความว่าเกมนี้นะครับทางฝั่งของทีมชาตินอร์เวย์พวกเขาไม่มีทางเลือกนะครับก็ต้องบุกเข้าใส่ทีมชาติออสเตรียแต่อย่างไรก็ตามนะครับออสเตรียเป็นทีมชาติที่มีเกมรับที่เหนียวแน่นอยู่แล้วนะครับดังนั้นผมเชื่อว่าตรงจุดนี้นะครับน่าจะเข้าทางออสเตรียนะครับตั้งรับแล้วก็รอสวนกลับนะครับดังนั้นเกมนี้ผมเชื่อว่าทีมชาติออสเตรีย ซึ่งผลงานช่วงหลังถือว่าค่อนข้างดีนะครับเกมนี้พวกเขาน่าจะยันอยู่นะครับน่าจะจบลงด้วยผลเสมอสำหรับเกมคู่นี้ฉะนั้นคู่นี้ครับเลือกเชียร์ทีมสาวออสเตรียไปได้เลยนะครับเอาละครับ2ทีมในค่ำคืนวันนี้นะครับที่อยากจะให้เชียร์กันนะครับให้เลือกเชียร์ทีมสาวอังกฤษและทีมสาวออสเตรียนะครับสำหรับใครที่กำลังชมคลิปนี้อยู่นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับโฟนตุง Channel ในทุกๆช่องทางด้วยครับวันนี้ผมโฟนตุงลาไปก่อนสวัสดีครับ